ฉันจะเล่นมุลแลด
ผมนี่กองหลังเก่าผมนี่สกัดก่อนเลยครับ
อาจจะทีมเดียวกันไหมสารชั่ว
เฮ้ยขอฟาร์มหน่อยดิวะอยากฟาร์มว่ะ
ฮะเดี๋ยวมึงได้ roam ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยพูดมากปากเหม็นไม่อยากแทงอ่ะ
และมึงเลือกตำแหน่ง roam มาทำหอกอะไรล่ะ
กูไม่ได้เลือกมันเลือกให้เอง
สุดท้ายกูก็ต้องมา roam หัวจะปวด
ฮ่าฮ่า ได้ฟาร์มแล้วเว้ย
หมางเอ้ยชีวิตกูพลิกล็อกอะไรนักหนา
จากจะได้ฟาร์มดีๆแป๊บเดียวกูได้มา roam ซะแล้วหุบปากไปเป็น roam อย่าบ่นให้มันมาก
อ้าวป่าโดนเข้าด้วยแบบนี้ต้องรีบไปช่วยสวย
มาช้าว่ะเล่น roam ภาษาอะไรมาช้าอ่อนดอย
ป่าเขาเราก็ต้องตัดดังนั้นผมต้องมาช่วยเพื่อนอยู่ดีถึงไม่มี
ไปกลางอาณาเข ต
ulti ไม่มีอะไรแต่ก็ต้องเอาตัวไปแทงไปรับ damage
เฮ้ย
ไม่นะ
นี่รับไป
ป่าตายไปแล้วป่าตายไปแล้ว
รับไป
สมหน้า
6 นาทียอมเลย roam เล่นแบบนี้ไม่ได้การไม่ได้การยอมยอมยอม
เพื่อนต้องการที่จะได้ป้อมกูก็ต้องเป็นคนได้ให้สวยหรู
เฮ้ย
กระโดดยัดซะหน้ากูยู่เลย
เมื่อเพื่อนไล่เราเป็นลมเราก็ต้องตามแปะหนึ่งสวยหรู
อย่าตามมา อย่านะ โอ้โหขี้ลาดแบบนี้ไม่ได้การยอมยอมยอม roam แบบนี้ไม่ได้การไม่ได้การ report report report
เข้าป้อมไปยืนค้ำกูก็ต้องเป็นคนทำกูเล่นไม่ดีตรงไหนเนี่ย
มาทำอะไรป้อมฉันเนี่ย
คลิกสิให้โดนใส่เราดึกมีจะเปรี้ยวสวยหรูสวยหรู
แวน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 
อ้าวเฮ้ย
ไปละ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
และใช่ครับครั้งนี้ก็เหมือนเดิมเข้าป้อมต้องเป็นหน้าที่กูอีกเหมือนเดิมและเวลาเพื่อนโดนกูก็ต้องช่วย
เฮ้ยมากันป้อมดิ กันป้อมก่อนจบ ชิด จวบ เฮ้ย
โดนสวนไปจังหวะนี้
ไปแล้วเว้ย
นี่แก
เรียบร้อยกูดอกนี่ไม่น่ารอดขวมตีนแน่นอนทุกไปละ
กูตายทุกรอบเลยเอ๊ะเดี๋ยวใครทำอะไรอยู่ที่ล่างวะเนี่ย
พี่ดาปล่อยดาไปเถอะ
เดี๋ยวแพนด้าโอ้โหโดนยำตีน
ปล่อยดา ปล่อยดาไป
โดนหนักนะน่ะมาแล้วเว้ยน้องชายพี่มาช่วยแล้วนี่ไงนี่เด็กแว้นตายไปเสีย
อ้าว สวยดีดา ขอบคุณครับพี่ชายดาเกือบกลายเป็นหมีแพนด้าชุบแป้งทอดไปซะแล้ว
และแน่นอนว่าการเล่น roam บางครั้งเราก็ไม่สามารถ save ชีวิตใครสักคนไปได้
เฮ้ยเอามาเลยเอามาตี flicker ยัดหน้าไปหนึ่งทียิง
เช่นตอนนี้อ้าวแวน
ยิง ช่วยด้วย
แวน
หนีไปอย่าทำแวนกูอย่าทำซอยข่อยเนี่ยโอ้โหไม่ได้แวนแวนกูนอนแห้งกูแล้วลายต่อไปก็ได้เป็น
ช่วยกูด้วย ช่วยด้วย อย่าทำ คิวต่อไปก็มึงแล้วค่ะ
เดี๋ยว
กูชัวร์
เฮ้ย 3ตัวเลยเหรอ
อ้าวเพื่อนกูมาเติม
จะหนีไปไหน
ฟิกกระโดดยัดอะเรียบร้อยการทำ carry กู
ขนาดชีวิต carry มึงยังรักษาไว้ไม่ได้แล้วมึงจะไปรักษาใครในชีวิตไว้ได้วะ
เฮ้อ ดอกสุดท้ายเอาซะกูอยากกดออกเกมเลย
แต่สุดท้ายก็ชนะมาได้
น้ำตาจีไหลกับดอกสุดท้ายแค่กู save แวนไม่ได้ครั้งเดียวที่ชีวิตกูผิดมหันต์ขนาดนั้นเลยแหละครับท่านพี่ แม่งเอ้ย
ไม่ไหวมึงอะไม่ไหวเล่น roam อ่อนๆแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวนู่นนู่นไปหัดเล่นใหม่นู่น
เดี๋ยวได้สลัดผักกูต้องมาเล่น roam ก็เพราะมึงอยากฟาร์มไหมล่ะ
ไม่รู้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 ผิวปากไม่รู้ไม่รู้